สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญหล่อนะครับ อันนี้นะ เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ เหรียญนี้นะ เหรียญที่ผมเอามาเนี่ยต้องบอกกันว่าเอกลักษณ์เนี่ยเห็นไหมครับ จะคล้ายๆกับเหรียญหล่อหน้าเสือของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะ แต่ว่าเหรียญเนี้ยคือทุกเนื้อนะครับ จะต้องมีการตอกโค้ดนะครับ และแต่ละเนื้อเนี่ยคือโค้ดจะไม่เหมือนกันนะ จะอยู่คนละตำแหน่งนะครับ แล้ววันนี้ผมก็เลยจะมาเพื่อนได้ชมกันว่า แต่ละเนื้อเนี่ยโค้ดตอกตำแหน่งไหนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มกันเลยดีกว่า คือเหรียญเนี้ยต้องบอกกันว่าจะมีเนื้อด้วยกันก็คือมีเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อระฆัง แล้วก็เนื้อแร่นะ ซึ่งแต่ละเนื้อเนี่ยโค้ดจะอยู่คนละตำแหน่งเลย เราเริ่มด้วยกัน ถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับเพื่อน เนื้อทองคำเนี่ยโค้ดประจำตัวของหลวงพ่อนะ ที่เป็นโค้ดยันนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือเรานะครับ ก็คือบนไหล่ขวาหลวงพ่อนะจะตอกตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เลย ส่วนด้านขวามือเราเนี่ยที่อยู่บนไหล่ซ้ายหลวงพ่อเนี่ย ก็จะตอกเลข 87 เหมือนกับนี้นะครับ เลข 87 นะ ถ้าเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินจะสลับกัน ก็คือด้านไหล่ซ้ายไหล่ขวาหลวงพ่อเนี่ยคือซ้ายมือเราเนี่ย จะเป็นเลข 87 นะ ส่วนด้านขวามือเราเนี่ยไหล่ซ้ายหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นโค้ดยันประจำตัวหลวงพ่อนะตอกตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อนวะ เนื้อนวะเนี่ยจะเป็นรูป ตัวนะอย่างนี้ยันตัวนะอย่างนี้นะแต่ว่าจะมีวงกลม ล้อมรอบนอกนะครับ ถ้าเป็นเนื้อนวะนะ ส่วนด้านขวามือเราก็คือไหล่ซ้ายหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นเลข 87ถ้าเป็นเนื้อระฆัง เนื้อระฆังก็คือแบบเหรียญนี้เลย อันนี้คือเนื้อระฆังนะครับ ก็คือด้านซ้ายมือเนี่ย จะเป็น ยันตัวนะนะตอกโค้ด ส่วนด้านขวามือเราเนี่ยก็คือจะเป็นเลข 87 และอีกอันก็คือเป็นเนื้อแร่ เนื้อแร่เนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะครับ ตรงซ้ายมือเราไหล่ขวาหลวงพ่อนะจะเป็นเลข 87 นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยนะ ตรงนี้นะครับ บริเวณแถวเนี้ยจะเป็นตอกตัวนะนะครับ ตัวนะแบบด้านหน้าเนี่ยนะ นี่ตัวนะแบบด้านหน้านี่นะครับ จะมาตอกตรงบริเวณแถวๆตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อแร่นะครับ ส่วนผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือเนื้อนวะกับเนื้อระฆังเนี่ยจะมีเป็นแบบพิมพ์สองหน้าด้วยนะครับ แต่ตำแหน่งโค้ดเนี่ยคือตอกเหมือนกันเลย แต่เป็นแบบว่าเป็นหน้าหลวงพ่อแช่มแบบนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็เป็นรูปหลวงพ่อแช่มเลย ถ้าเป็นเนื้อนวะกับเนื้อระฆังนะครับจะมีแบบนี้ด้วย ส่วนเรื่องความเก๊แท้นะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่เดิมๆนะเดิมๆยังสภาพสวยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับน้ำทองยังมีอยู่นะ น้ำทองยังอยู่เลยครับเหรียญหล่อนะเป็นหล่อโบราณนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณ เห็นไหมเพื่อนน้ำทองนะครับ ตรงนี้มีคราบเบ้านะ ไม่ว่ากล้องจะเห็นไหมนี่ครับคราบเบ้านะครับ มีคราบเบ้าอยู่ นี่ครับเหรียญนี้ยังมีพายเงินนะองค์จริงยังมีพายเงินอยู่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผมอันนี้ก็คือเหรียญหล่อหน้าเสือรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับถ้าผมมีพระอะไรดีๆผมจะมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับเห็นคลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยและถ้าใครนะครับอยากได้พระไว้บูชานะครับหรือว่าดูที่ผมทำคลิปเนี่ยอยากได้บูชาองค์ไหนก็สามารถ inbox มาหาผมได้นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปหน้าเพจให้เลยนะครับสามารถ add ไลน์มาได้นะครับและถ้าใครมีพระที่อยากจะปล่อยก็ add ไลน์มาหาผมได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ